ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ocean Ford วันนี้ภูมิใจนำเสนอ แหนมหมูคีโต การกินคีโตคือการที่กินเน้นไขมันสูง รองลงมาด้วยโปรตีน และลดคาร์โบไฮเดรตลงให้เหลือปริมาณที่น้อยที่สุดค่ะ สัดส่วนจะเป็นไขมัน 75% โปรตีน 20% และคาร์โบไฮเดรต 5% ค่ะ มาดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างแล้วนะคะ ให้นำหมูบด เกลือ กระเทียมกลีบใหญ่ และหนังหมูสุก คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วใส่โยเกิร์ตเป็นตัวสุดท้ายนะคะ นวดให้เข้ากันแล้วทิ้งพักไว้ พอรู้สึกว่าเนื้อเข้ากันดีแล้ว ให้นำมามัดใส่ถุงค่ะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 1 คืนก็สามารถทานได้แล้วค่ะ สารอาหารที่ได้รับมีอยู่มากมายเลย แต่อะนี่คีโต คาร์โบไฮเดรตจะน้อยนะคะ อย่างที่เราเห็นแหนมเป็นอาหารดิบ จึงมีข้อควรระวังอยู่มาก ทางที่ดีผู้บริโภคทุกท่านควรปรุงสุกก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ